โกไม่ใช่ทกน้องไม่ใช่ทกกาเด้อเนี่ย ป้าจะโท โทกระดอกกระเดียบ่ แม่นบ่พี่น้อง นั่น โอ้ย นั่นเขาจะตบมือ กูนี่น้องไม่ใช่ทกกาครับเด้อเนี่ย จะคอยบ่จะให้บ่ขาประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ เออ เออ นั่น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  ป้าจะโท งานเองงานไผเนี่ย ก็เต้นกระซัง เต้นกระตังบ่เต้นกระตาม เดี๋ยวเขาจะมีโอกาสเต้นดอก ไปเจ้า ป้าจะโทษนี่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 ไปพ้น นี่ไปให้คอยเว่าก่อน
เอาให้เราเอาสับปะลุยให้หลานเราไปเอาเจ้า ถ่ายอยู่ทั้งนอน
จะพ่อจังไหนบ่ได้พ่อ คอยน้องไม่ใช่ทุกกาก็ครับเนี่ยป้าจะโทษ จะไปให้คอยว่าประชาสัมพันธ์มันกับบ่แม่น เอา ฟังฟังฟัง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ครับ
ให้เราเบากันพ่อให้เราเบากันได้ให้เราเบากัน
มึงมาจะใส่เนี่ย
ให้เราเบากัน สิว่าแล้ว
จังว่า
เว้าเลยครับ
ท่านเว้าแล้วจะสมาขัดขวาง ครับก็ ขออนุญาตบางคำนะครับเด้อทุกผู้ทุกคนถ้าหากว่าขาดตกบกพร่องหรือพลาดสิ่งประการใดขออภัยนะครับเด้อ ครับ ครับ การงานเนี่ยก็พ่อแม่พี่น้องก็คงจะรับทราบนะครับเนาะเจ้าผลเจ้าพี่ก็ได้เนาะครับฉะนั้นก็พ่อแม่พี่น้องก็คงจะรับทราบทุกสิ่งทุกอย่างการงานเนี่ยก็พ่อแม่พี่น้องก็คงจะรับทราบรับจริงทุกอย่างแล้วบ้านนี้ก็โอ๊ยไม่อยากว่าหลายอย่างหาดอกพ่อแม่พี่น้องคง เอา เดี๋ยว เอามวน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 เด้อเจ้าเนาะเอา ปองละก็แม่เจียงจังคานสนุกสาได้ก็มอนสนุกเจ้า มันเคยใจแบกเจ้าแอบที่แบกเจ้าแต่แต่จริงกันโชคดีสานสาขาเมืองเลยบ้านอยู่เล่มพังคงเล่มพังคงจะรับจำใจ เจ็ดเป็นจะเป็นแรงเป่าแขนจะแอบแฟนเปลี่ยนเลยฉันเลยชาจะเธอ ญเลยเชิญเลย จะเพยเป็นอยู่ในจันเลน สวยก็แจ้งหน้าสาว ขาวก็แจ้งหน้าน้อง แม่มีทองจะให้เขาแต่ง
พอแล้ว พอแล้ว
แต่กูล่ำมันขึ้นก็ได้ทั่ว ภาษาจ้างมาเดี๋ยวจ้างมาเดี๋ยวก็ได้ไป กูร้องเพลงก็ได้ทั่ว ว้าย ว้าย ภาษาหยัง ให้เพิ่นล่ำก็ได้ทั่ว ต่อไปกูล่ำก็ได้เด้อ จะบอกปาก ว้าย อย่าว่าเด้อ กูจะพาเพิ่นหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นสิล่ำเพิ่นขอไหม
โอ้ย ล่ำกระทาง จ้างมาบ่แห้งแล้ว
พ่อ พ่อ
เอาคอยเอาอีพอลงไป
เอาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราก็อีเป็น
อีพอเพิ่น
มักร้องมักล่ำเติบแล้วเนาะ ปะลุย เอา เดี๋ยวเอาอีพอเด้อ อ้าย มีแต่ลูกแต่หลานเด้อน่ะ มีแต่ลูกแต่หลานครับ เอาอีพอเฮาครับ
โอ้ย เจ้าภาพก็จะแม่นดีคักดีเนี่ย เออ ยิ้มเสยพะนะ แทนที่สิให้ยิ้มเสยพะนะ
โอ้ย บ่มีคำสิเว้า